สวัสดีครับนักเรียนทุกคนในวันนี้มาพบกับมาสเตอร์เต่าอีกแล้วนะครับมาสเตอร์เอกชัยบุญทัน ในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการหารพหุนามด้วยเอกนามนะครับ
นักเรียนเคยสงสัยไหมครับว่าการหารเอกนามด้วยเอกนามเราจะมีวิธีการในการหาผลลัพธ์อย่างไร การหารเอกนามด้วยเอกนามทำได้โดยใช้สมบัติการหารของเลขยกกำลัง โดยมีข้อตกลงว่าเอกนามที่เป็นตัวหารจะต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ และยังมีวิธีในการตรวจสอบคำตอบซึ่งการตรวจสอบคำตอบของการหารเอกนามด้วยเอกนามเราจะนำตัวหารคูณด้วยผลหารจะต้องเท่ากับตัวตั้งนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างการหารเอกนามด้วยเอกนามกันนะครับตัวอย่างที่หนึ่ง สี่ เอ กำลังหกหารด้วย a กำลังสาม ในข้อนี้เราจะใช้สมบัติการหารของเลขยกกำลังมาช่วยนะครับสมบัติการหารของเลขยกกำลัง a กำลัง m ส่วน a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m ลบ n ดังนั้นในข้อที่หนึ่ง สี่ เอ กำลังหกหารด้วย a กำลังสาม ในขั้นตอนแรกสี่เป็นค่าคงตัวยังคงเดิมครับ a กำลังหกหารด้วย a กำลังสามจากการหารสมบัติเลขยกกำลังจะได้เท่ากับ a กำลังสามนั่นเองครับดังนั้นผลหารในตัวอย่างที่หนึ่งได้เท่ากับ สี่ เอ กำลังสามนั่นเองครับ ตัวอย่างที่สอง สิบสอง x กำลังสี่ y กำลังสองหารด้วย สาม y ในข้อนี้เราก็ยังใช้สมบัติการหารของเลขยกกำลังอยู่นะครับ ในขั้นตอนแรกเราจะหารจำนวนที่เป็นค่าคงที่ สิบสอง หารด้วย สาม มีค่าเท่ากับ สี่ ครับ x กำลังสี่ไม่มีตัวหารยังคงเดิมครับ และ y กำลังสองหารด้วย y ตามสมบัติการหารของเลขยกกำลังจะได้เท่ากับ y ครับ ดังนั้นผลหารเอกนามด้วยเอกนามของตัวอย่างที่สองเท่ากับ สี่ x กำลังสี่ y นั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูการหารพหุนามด้วยเอกนามกันนะครับ การหารพหุนามด้วยเอกนามทำได้โดยหารแต่ละพจน์ของพหุนามที่เป็นตัวตั้งด้วยเอกนามที่เป็นตัวหารแล้วนำผลหารแต่ละพจน์มาบวกหรือมาลบกันนั่นเองครับ ดังนั้นการหารพหุนามด้วยเอกนามก็มีวิธีการในการตรวจสอบคำตอบเช่นเดียวกันครับคือสามารถตรวจสอบคำตอบได้จากตัวหารคูณผลหารจะต้องเท่ากับตัวตั้งนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างการหารพหุนามด้วยเอกนามกันเลยนะครับ จากโจทย์ สิบหก x กำลังสี่บวก ยี่สิบ x กำลังสามหารด้วยลบ สี่ x ดังนั้นการหารพหุนามด้วยเอกนาม ในขั้นตอนแรกเราจะดูที่พหุนามเป็นตัวตั้งและเอกนามเป็นตัวหารนะครับ ดังนั้นพหุนามตัวตั้งก็คือ สิบหก x กำลังสี่หารด้วยเอกนามก็คือลบ สี่ x บวกกับพหุนามตัวตั้งก็คือ ยี่สิบ x กำลังสามหารด้วยเอกนามก็คือลบ สี่ x ครับ จากนั้นเราสามารถหารด้วยค่าคงตัวหารค่าคงตัว ตัวแปรหารด้วยตัวแปรตามสมบัติของเลขยกกำลังได้เลยครับ ดังนั้น สิบหก x กำลังสี่หารด้วยลบ สี่ x เท่ากับลบ สี่ x กำลังสามครับ ลบ ยี่สิบ x กำลังสามหารด้วยลบ สี่ x ได้เท่ากับลบ ห้า x กำลังสองครับ ดังนั้น สิบหก x กำลังสี่บวก ยี่สิบ x กำลังสามหารด้วยลบ สี่ x มีผลลัพธ์เท่ากับลบ สี่ x กำลังสามลบ ห้า x กำลังสองนั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การหารพหุนาม มาสเตอร์จะย้ำกับนักเรียนนะครับว่าการหารพหุนามในขั้นตอนแรกเราจะต้องรู้จักสมบัติการหารของเลขยกกำลังนะครับ เมื่อนักเรียนสามารถนำสมบัติการหารของเลขยกกำลังมาใช้แล้ว ต่อมาการหารเราก็จะหารกันปกติเลยนะครับ ค่าคงที่หารกับค่าคงที่ ส่วนตัวแปรเราก็จะใช้สมบัติเลขยกกำลังนะครับ เพียงเท่านี้นักเรียนก็จะสามารถหาผลลัพธ์ได้แล้วครับ สำหรับในวันนี้มาสเตอร์ก็จะขอจบในเรื่องของการหารพหุนามไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไป สวัสดีครับ